คดีนี้เกิดปี 58 ในต่างประเทศ แล้วต่อมามีการแจ้งความโดยกองทัพเมื่อแต่ผมจำไม่ผิด
ครับ
แล้วก็ส่งมาให้อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดก็มีความเห็นควรสั่งฟ้องและมีคำสั่งจัดการให้ได้ตัวมาคือทำไมท่านเป็นควรสั่งฟ้องเพราะในขณะนั้นเรายังไม่ได้สอบสวนผู้ต้องหาการสอบสวนคดีสอบสวนผู้เสียหายรวบรวมพยานหลักฐานและต้องสอบสวนผู้ต้องหาจึงจะครบถ้วนกระบวนความการพิจารณาสั่งคดีไม่ว่าของใครก็ตามต้องฟังทุกฝ่ายก่อน
อืม
นะครับแต่เราไม่ได้ฟังความข้อต่อสู้ของคุณทักษิณท่านอัยการสูงสุดก็มีความเห็นว่าควรสั่งฟ้องและก็ทิ้งท้ายตามวิอาญามาตรา 142 ว่าให้พนักงานสอบสวนจัดการให้ได้ตัวมาแล้วก็ข่าวพนักงานสอบสวนก็ไปออกหมายจับคาเอาไว้นะครับเอาละต่อมาคุณทักษิณกลับเข้ามาแน่นอนพอกลับเข้ามาพนักงานสอบสวนอัยการสูงสุดเองก็แจ้งอายัดตัวก่อนเลยอันดับที่หนึ่งอายัดตัวเพราะได้ตัวมาแล้วได้ตัวมาอยู่ในการควบคุมของราชทัณฑ์แล้วของศาลแล้วเราก็อายัดตัว แล้วแจ้งข้อกล่าวหาท่านคุณทักษิณก็จะให้การอย่างไรก็สุดแท้แต่ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่คุณวรวิทย์ถามผมเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติอัยการสั่งฟ้องนะครับสั่งฟ้องก็ถ้าสั่งไม่ฟ้องก็จบไม่ต้องไปยุ่งเรื่องอะไรแต่ถ้าสั่งฟ้องณเวลาเนี้ยก็ต้อง
อืม
ไม่ต้องยังไม่ต้องสั่งก่อนก็ได้เอาว่าสมมุติว่าที่สังคมว่าคุณทักษิณจะได้รับการปล่อยตัวเพื่อพักการลงโทษนะครับพักการลงโทษ คำถามที่สองก็คือว่า ไอ้ หมายอายัดของเราจะทำยังไงเราก็ต้องเอาตัวไว้ครับ ต้องเข้าใจว่าพักการลงโทษแต่มันถูกอายัดอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องเอาตัวไว้
อืม
นะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการถ้ายังสั่งฟ้องไม่ได้ก็แน่นอนครับอัยการอาจจะต้องขอฝากขังต่อเพราะถ้าฝากขังกับพักการลงโทษแยกจากกัน
อืม
ใช่ไหมแล้วอัยการสูงสุดก็สั่งไปจะสั่งฟ้องก็ฟ้องเลยถ้าสั่งไม่ฟ้องก็ปล่อยตัว นี่ขั้นตอนอย่างนี้อย่าไปปนพักการลงโทษกับการควบคุมตัวไว้เพื่อการดำเนินคดี
ครับ
พอพ้นพักสมมติว่าพักการลงโทษปั๊บก็ต้องเอาตัวมาส่งอัยการอัยการก็มีหน้าที่สองอย่างที่เป็นควบคุมตัวไว้เองแต่ได้เวลา 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมงระยะเวลาสั้นๆและถ้าจะเอาตัวไว้ก็ต้องไปฝากขังที่ศาล แต่ถ้าอัยการสูงสุดเห็นว่าไม่ควรขัง ก็อาจจะปล่อยตัวโดยมีประกันไปก็ได้
อืม
มันอยู่อย่างนี้ครับ
ปล่อยในชั้นอัยการก็ได้ถูกไหมครับอาจารย์
แล้วสั่ง ก็ได้ก็คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าท่านอัยการสูงสุดเป็นพนักงานสวนคดีนอกราช
อืม
แล้วก็อัยการสูงสุดจะปล่อยชั่วคราวหรือจะไปฝากขังก็ได้ ถ้าฝากขังก็ได้ 84 วัน
ครับ
ใน 84 วันที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องสั่งสำนวนให้เสร็จนี่คือกระบวนการ
กระบวนการนี้มันจะแตกต่างกันไหมครับกรณีที่ก่อนจะถึงวันพักโทษอัยการมีคำสั่งฟ้องกับยังไม่ได้มีคำสั่งใดๆออกมาเลยวันถึงพักโทษเนี่ยข้อปฏิบัติมันจะต่างกันไหมครับอาจารย์
คือพักโทษเนี่ยพ้นจากการควบคุมของการคุมขังแต่ยังอยู่ในอำนาจการควบคุมของราชทัณฑ์เพราะงั้นผมคิดว่า มันไม่ต่างกันหรอกครับ ผมว่าณเวลานี้เขาก็คงไม่กล้าให้พักการลงโทษหรอกเงื่อนไขพักได้แต่มันถูกอายัดคุณจะปล่อยตัวไปได้ยังไงในเมื่อเขาอายัดไว้ เรือนจำถ้าจะปล่อยก็ต้องแจ้งอัยการว่าจะเอายังไงจะอายัดต่อหรือว่ายังไง คือเขาอายัดเนี่ยไม่ต้องพูดแต่ต้องส่งตัวให้อัยการปล่อยยังไงก็ต้องส่งตัวให้พนักงานอัยการครับ
แต่อาจารย์กำลังจะอ่านเกมว่าทีมกฎหมายของคุณทักษิณเนี่ยถ้าดูแบบนี้เนี่ยไม่ขอใช้สิทธิ์พักโทษอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่า
โอ้ถูกต้องครับ ถ้าผมเป็นทนายคุณทักษิณผมไม่ขอพักหรอกอย่าเพิ่งพักดีกว่า อยู่อย่างนี้สบายกว่าเพราะถ้า
อาจารย์แต่การอายัดตัวเนี่ยก็เป็นกระบวนการซึ่งก็ใช้เวลาอาจจะสมมุติว่าถ้าในชั้นอัยการจะปล่อยตัวปล่อยชั่วคราวหรือแม้แต่ไปขออำนาจศาลฝากขังคุณทักษิณก็ยังสามารถขอปล่อยตัวชั่วคราวได้มันก็อาจจะอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่แค่ 1-2 วันนะไม่เกินนี้มันก็กลับไปอยู่ที่บ้านได้อยู่ดีเพื่อก็ไปรับการพักโทษของราชทัณฑ์เหมือนเดิมไม่ดีกว่าเหรอครับอาจารย์ครับ
ไม่ พักโทษไม่ดีอ่ะไม่ดีสมมติถ้าคุณทักษิณพักการลงโทษก็ต้องส่งตัวให้อัยการ อัยการถ้าไม่ควบคุมตัวก็ไปฝากขัง พอฝากขังเนี่ยอำนาจการขังอยู่ที่ศาลไม่ได้อยู่ที่ราชทัณฑ์ฝากขังอันนั้นจะพักไปอยู่เรือนจำเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปอยู่โรงพยาบาลอาจจะไม่ได้เพราะตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณอยู่ในอำนาจของราชทัณฑ์ราชทัณฑ์จึงให้รักษาตัวโรงพยาบาลได้
อ๋อ
แต่ถ้าเข้าสู่กระบวนการฝากขังเนี่ยคนที่จะสั่งขังน่ะคือศาลคนที่จะขออนุญาตศาลไปขังข้างนอกต้องไปขออนุญาตศาลศาลเป็นคนอนุญาตซึ่งขั้นตอนมันจะยุ่งยากกว่าไหมคำถามอ่ะ
แปลว่ามี 2 ประเด็นที่คุณทักษิณไม่แน่นอน1จะได้การปล่อยตัวชั่วคราวไหม2ถ้าถูกฝากขังตามอำนาจศาลเนี่ยคุณจะได้ไปอยู่โรงพยาบาลเหมือนกับตอนที่อยู่ในอำนาจของราชทัณฑ์หรือเปล่า
เพราะฉะนั้น ครับ ถูกต้อง
ถ้าในแง่ความแน่นอนทางกฎหมายเนี่ยอยู่ที่เดิมอาจจะควบคุมได้มากกว่าถูกไหมอาจารย์
ไม่พักดีกว่า ไม่พักดีกว่าเพราะไม่พักเนี่ยก็แค่คำว่าอายัดคือปล่อยตัวเมื่อไหร่ส่งให้อัยการสูงสุดแต่ที่ถ้าไม่ปล่อยตัวถ้าราชทัณฑ์จะให้อยู่โรงพยาบาลก็เรื่องของราชทัณฑ์
ครับ
แต่ถ้าอัยการสูงสุดสั่งฟ้องในขณะที่ไม่พักการลงโทษราชทัณฑ์ก็มีหน้าที่เอาตัวคุณทักษิณมาศาล เมื่อศาลนัด อย่างศาลยังออกหมายขังไม่ได้เพราะคุณทักษิณถูกควบคุมโดยราชทัณฑ์หมายขังซ้อนกันสองฉบับไม่ได้ครับ
ครับ อาจารย์มีข้อโต้แย้งแบบนี้จากคุณพิชิตชื่นบานนะครับก็เป็น ที่ปรึกษานายกปัจจุบันแล้วก็เป็นทีมกฎหมายของคุณทักษิณในอดีตมาก่อนเนี่ยคุณพิชิตมองแบบนี้ว่า แม้ว่าคุณทักษิณจะได้รับการพักโทษนะแต่มันก็ยังอยู่ในอำนาจของราชทัณฑ์คือไม่ได้ถูกปล่อยตัวเพราะฉะนั้น
ใช่
คุณจะมาอายัดตัวในขณะที่ยังอยู่ในอำนาจของราชทัณฑ์ได้อย่างไรกับ2ก็คือจริงๆเนี่ยคุณก็เข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาคุณทักษิณตั้งแต่17มกราคมแล้วคุณก็สั่งฟ้องไปได้เหมือนกับนักโทษคนอื่นที่เขาอยู่ในเรือนจำแล้วเขามีคดีซ้อนเนี่ยก็ดำเนินการไปได้ถึงเวลาส่งฟ้องศาลไปเลยถ้าจะฟ้องนะแล้วก็ให้ศาลเนี่ยออกคำสั่งต้องไปขึ้นศาลหรืออาจจะ ถ้าจะต้องไต่สวนกันก็เป็นวิดีโอคอลอะไรมาก็ได้ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปอายัดตัวคุณทักษิณซ้ำอีกอาจารย์มองยังไง
ไม่ ผมแตกต่างผมเห็นต่างกับท่านพิชิตนะ เพราะว่าการพักการลงโทษใช่มันอยู่ในการควบคุมของราชทัณฑ์แต่ปล่อยตัวไปแล้ว พักการลงโทษเราเคยมี เสคนหนึ่งจำได้ไหมเสทหารที่เกี่ยวกันฆ่าผู้ว่าปีนะน่ะ
ครับ
พักการลงโทษแล้วต่อมาเนี่ย ก็มีเขาเรียกกลับไปตอนนี้พักการลงโทษถามว่าปล่อยออกจากที่คุมขังเนี่ยใครเป็นคนปล่อย ศาลใช่ไหมหมายศาลใช่ไหม เรือนจำปล่อยคนเองไม่ได้การพ้นจากสถานที่ควบคุมในเรือนจำไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องของศาลเพราะถ้าอย่างที่ท่านพิชิตพูดเนี่ยมันอาจจะทำให้สับสนให้เรือนจำปล่อยใครก็ได้มันไปอยู่บ้านไปไม่ใช่เรายังไม่มีระบบอันนั้นเรายังไม่มีระบบ House Allowance เนี่ย ไปดูวิอาญาได้หมายขังหมายจับหมายควบคุมต้องเป็นศาลเป็นคนปล่อยนักโทษที่จะพ้นโทษก็ต้องขอศาลออกหมายปล่อย จะให้เรือนจำปล่อยโดยพลการโดยไม่ต้องให้ศาลตรวจสอบเนี่ยมันไม่ใช่ระบบเรา
ครับฉะนั้น
แต่ท่านพิชิตพูดถูกว่าแม้จะพักการลงโทษก็อยู่ในการดูแลของราชทัณฑ์ไม่ใช่พ้นโทษแต่ว่าการไม่ขังเนี่ยมันมีหมายต้องหมายออกนะ
แล้วการที่ไปแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็เห็นตัวคุณทักษิณแล้วยังมีความจำเป็นอะไรต้องไปอายัดตัวคุณทักษิณครับ
ครับ อ๋อระบบการดำเนินคดีถ้าเราเอาตัวคุณทักษิณมาศาลไม่ได้เราก็ฟ้องไม่ได้ เป็นปกติครับ
อาจารย์แต่ว่านี่มันวันนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่ขั้นตอนการนำไปศาลไม่ใช่เหรอมันยังอยู่ในขั้นของอัยการอยู่เพราะเรายังไม่รู้ว่าอัยการท่านจะสั่งอย่างไรถูกไหมครับ
ก็ใช่แต่อัยการคือตอนนี้มีการอายัดไว้หมายความว่าถ้าไม่ควบคุมในคดีนั้นแล้วนะครับไม่ควบคุมในคดีนั้นแล้วต้องส่งพนักงานอัยการผมเอาอย่างนี้ก็เลยสมมติผู้ต้องหาคนหนึ่งถูกข้อหาปล้น นะครับแล้วได้ปล่อยตัวชั่วคราว นะครับปล่อยตัวชั่วคราวแล้วเรามีข้อหาอีกข้อหาหนึ่งอีกคดีนึงเราจะฟ้องผู้ต้องหาเนี่ยเราก็ต้องไปแจ้งยกเลิกการแจ้งยกเลิกการปล่อยตัวชั่วคราวเอาไปเข้ากระบวนการใหม่
เหมือนเริ่มใหม่
เหมือนเริ่มใหม่
อ๋อ
นะครับเหมือนเริ่มใหม่ความเห็นผมนะต่างกับคุณพิชิตก็ตรงนั้น
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีขั้นตอนไปรายงานตัวที่อัยการหรือมีขั้นตอนที่อัยการนำตัวไปศาลถูกไหมครับ
แต่ ครับ ใช่ แล้วถ้าได้ความว่าศาลไม่ได้ควบคุมแล้วก็ต้องฝากขัง
ครับ
ประเด็นมันไง
ครับสรุปว่าใน
คือท่านพิชิตพูดถูกว่าพักการลงโทษก็อยู่ในการดูแลของราชทัณฑ์แต่การไม่ต้องขังหรือไม่อยู่ในสถานที่ที่ศาลสั่งเอาไว้เนี่ยในความรับผิดชอบของราชทัณฑ์เนี่ยจะปล่อยออกต้องขอหมายปล่อย
ฉะนั้นวันพักโทษคุณทักษิณภาพที่จะเกิดขึ้นอาจารย์ก็คิดว่าพนักงานอัยการต้องไปอายัดตัว
อายัดแล้ววันนี้
คือ
พักการลงโทษต้องส่งตัวให้เราทีนี้ผมมองว่าราชทัณฑ์เขาคงไม่กล้าพักละมั้งเพราะมันมีหมายอายัดอยู่ แล้วถ้าไปอันใหม่เนี่ยผมว่าไปคิดได้ดีแต่ถ้าคิดไปแล้วก็ผมว่า
ครับ ต้องประเมินใหม่
นอนต่อดีกว่า